ส่วนละ
กินเลี้ยงไปเลย จบ
มันจะเห็นหน้าคนด้วยไหมเนี่ยหรือเห็นแต่มือ
แล้วมันฝนมันก็ยังไม่ทันจะนั่นหรอก
เอาแค่ตรงนี้
โอ้กินมะม่วงใครจะไปเนี่ย
เอาแค่แต่มือไง
กระดาษ
ไปลำบาก
กระดาษ
ก็ใช่
คนไปลำบาก
ห่อ
เหรียญ
เอาเหรียญใส่
พับแล้ว
พับแล้วเรียบร้อย
มีเนี่ย
ไม่ได้พับแต่
แล้วก็พับอีกทีนึง
พับตะเข็บแต่ว่า
ยังไม่มั่นใจ
มันกร่อย
พับลง
พับลงอีก
พับลงที
มันกร่อยจัง
เป็นความแน่ใจ
ดู
เหรียญจะได้
ความแน่ใจ มิดชิดแล้วนะ
<laughs> เรียบร้อย
มันจะมีอุปกรณ์อีกอันนึง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะใช้ปากกา เสกเหรียญให้หายไป ดูนะยังอยู่นะ
ยังอยู่ยังอยู่ เป็น
เอ๊ะมันเหนียวจัง
<laughs>
เหนียวฉีกมาออกเอ๊ะแต่ตังหายไปไหนอะ
อ้าว อ้าวหายไปแล้ว
ตังก็ไม่
<laughs>